สวัสดีค่ะคุณชี จะสอบถามว่า เวลามาปฏิบัติอะค่ะเตรียมอะไรมาบ้างคะ
คือเบื้องต้นเนี่ยคุณโยมโทรจองคอร์สก่อนนะแม่ชีรับจองคอร์สนะคะแจ้งชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์ติดต่อกลับทีนี้ส่วนของการเตรียมตัวคุณโยมก็เตรียมของใช้ส่วนตัวนะคะสบู่ยาสีฟันยาสระผมนะคะแมสตลอดการปฏิบัติธรรมชุดปฏิบัติธรรมชุดขาวนะคะ เป็นชุดขาวนะคะ เป็นกรณีผู้หญิงน่ะผ้าถุงได้กระโปรงได้กางเกงได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องนอนนะคะผ้าปูที่นอนปลอกหมอนผ้าห่มเนี่ยทางมูลนิธิมีให้อยู่แล้วทีนี้วันก่อนเดินทางคุณโยมต้องตรวจ ATK มาก่อนนะคะโดยที่เมื่อเราตรวจเสร็จแล้วเนี่ยผลขึ้น1ขีดชัดๆแม่ชีเน้นเนาะ1ขีดชัดๆเนี่ยวางข้างบัตรประชาชนใช้มือถือส่วนตัวนะคะถ่ายรูปไว้ในส่วนของแท่ง ATK ทิ้งไปนะคะไม่ต้องนำมานะลูกเนาะแล้วก็โอเคมาถึงปุ๊บมาลงทะเบียนจุดคัดกรองเนี่ยเขาจะขอดูผล ATK ที่เราตรวจมาตอนเช้าผล ATK ไม่เกิน5ชั่วโมงนะลูกนะเขาก็จะซักประวัติวัดอุณหภูมิและขอดูผล ATK อันนั้นคือจุดคัดกรองรวมถึงก็จะให้ใบลงทะเบียนมา1ใบนะคะคุณโยมก็เข้ามาในชั้นที่1ของอาคารเรือแม่วิสาขาคุณโยมกรุณากรอกทุกช่องให้ครบนะลูกนะและเอกสารที่ใช้ในการลงทะเบียนคือบัตรประชาชนตัวจริงและมือถือเครื่องมือสื่อสารทุกอย่างแม่ชีขอความร่วมมือนะคะฝากไว้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็ ทางฝ่ายลงทะเบียนเนี่ยเขาก็จะแจกป้ายงดพูดติดหน้าอกตลอดการปฏิบัติธรรมยกเว้นมาเข้าที่พักเราสามารถเอาออกได้รวมถึงกุญแจห้องนะคะโดยที่จะมีเจ้าหน้าที่แจ้งว่าห้องพักคุณโยมเนี่ยพักที่ไหนนะคะวันกลับคุณโยมก็นำกุญแจมาเบิกของที่เราฝากไว้กลับนะคะก็แล้วแต่ว่าคอร์ส2วัน3วันหรือ7วันนะคะ ค่ะสาธุค่ะอนุโมทนาบุญค่ะสาธุค่ะ
ตารางปฏิบัติ มี2 วัน 3 วัน 7 วันคอร์สเข้ม